บุญเนี่ยนะ ผมก็ยอมเหมือนกัน
เอาแต่หัวให้ก่อน
เหมือนการขายของของพี่กิฟต์เนี่ยเป็นงานอดิเรกนะครับ เดินสายไหว้พระทำบุญนี่อันนี้เป็นงานหลัก
งานหลัก
เสร็จนี่ก็จะไปไหว้พระต่อนะ
เออเสร็จนี้จะไป
เอาจริงเหรอ
จริง อีก2-3 วันอ่ะในบอกน้องว่าจะแบบฉ่ำมากก็จะไปวัดต่อแต่เขาตกใจอ่ะ
คุณแม่เป่าหัวให้แล้วล่ะ
เข้าวัดบ่อยก็หนึ่งทำบาปมาเยอะแต่ ไม่เคย
พิษโลกที่ตีไปที่พี่ เขาชื่ออะไรนะ ที่นั่งพระเอก MVD อ่ะ ที่เขาแนะนำอ่ะแล้วก็พี่ก็เจอ่ะใช่
ฮะ
สวยครับชอบเลยชอบเลยแหละดี บรรยากาศดีไม่ดียังไงนั่งกินกับไอ้เต๋ายัน6 โมงเช้า
อะไร
นั่งคุยกันแล้วท้องฟ้ามันโล่งวันนั้นคืนนั้นอะดาวเต็มฟ้าเลยอะพี่
แบบไม่อะ
ต้องพาไปน้ำจวงมาอย่างเงี้ย
อือหือ
อืม
ที่เป็นโรคอะ
มาข้างล่างมา
เซเว่นใหม่เหรอครับ
ใช่สิ
สั่งอะไรมา
แต่
กาแฟ
อะไรบอกพี่อยู่ใช่ไหม
สั่งแล้ว
เอาเหรอ
แล้ววันงานเลี้ยงปีใหม่บ้านที่งานที่บริษัทบิกิฟสนุกมาก สนุกสนุกจริงๆอ่ะสนุกสุดๆเลยอะ ไม่สนุกยังไงตีกับโรงพี่ออกไปเต้นอยู่หน้าเวทีเนาะ
ขอโทษครับ
อยู่ในนั้นคือตะภาพแก้ว ถังสเปรย์
เซอร์ไพรส์พี่บอลมากครับที่เข้าไปหวัดดีแกมาเลยแกกอดเลยเฮ้ยเป็นไงโอเคเปล่าอะไรเงี้ยโอ้ยดีใจมาก พี่บอลอะโคตรน่ารักเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงครับ เปิดหมดหรือว่าไงผม เอาตก
26ตีไปทูใช่ป่ะ
เออเออเออ
ใช่ไหมคะ26ตีไปทู
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไม่น่าได้ไปด้วยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าน่าได้ไปด้วยอยากให้เขาเกาสคริปต์ให้น้องใหม่อีกทีเดี๋ยวให้คุณมินประสานแล้วส่งให้ใหม่
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณวินเมื่อวานมีส่งมาให้
ก็ 26 ส่งให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะต้องไปนอนโรงพยาบาล
อืมแต่ทิชชู่หน่อย
เดี๋ยว 30 อะดู feedback จากทางทีวีไดเรกทีนึงแล้วเดี๋ยว confirm กันไปว่า30อะ
มาเช็ดชู่
น้องมาด้วยอีกทีนึงหรือเปล่าเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้ confirm กลับไปพรุ่งนี้
ได้
วันที่30นะคะ
ค่ะ มาเหมือนเดิมเหมือนวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ